นี่ อันนี้ปลีกล้วย ปลีกล้วยใครจะไปทำฮอร์โมน ปลีกล้วยหรือ จะเอามาใส่ในน้ำหมักเศษอาหารก็ได้ไม่มีปัญหา นี่ตัวเนี้ย เขา มีคุณสมบัติพอๆกับ ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ ที่ทำให้ติดดอกออกผลแล้วขั้วเหนียวไม่ร่วงนะจ๊ะ เนี่ยส่วนมากเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ คือเราเคยทำแล้วฮอร์โมน คือไปหาดูเหอะหลายๆช่องเขาก็ทำอ่ะ แค่พิมพ์ไปฮอร์โมนปลีกล้วยเงี้ย เร่งรากได้ดีด้วย พวกปลีกล้วยที่ ใช้กับพืชที่ แตกกอยิ่งดีเลย พืชชนิดไหนที่เขาขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอ เอาตัวนี้ไปใส่ อย่างจิงจูฉ่ายก็เป็นกอใช่ไหม เอาไปบำรุงเขาเนี่ยเขาจะแตกกอไวมาก แล้วไอ้ไหนที่แบบเป็นดอกเป็นผลก็ติดดอกออกผลแล้วขั้วเหนียวไม่ร่วง ใช้ได้หมดอ่ะ อันนี้เรามาใส่นี่ผสมไปเลย นี่ ง่ายๆมีปลีกล้วยถ้าไม่กินก็เอามาทำน้ำหมักกันนะจ๊ะ ต้นไม้บ้านเราพืชผักต่างๆเขาจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีการเจริญเติบโต ติดดอกออกผลให้เรากินแต่ที่สำคัญเราจะต้องขยันด้วย <laughs> ไม่ใช่ใส่มันครั้งเดียวแล้วก็ไม่ใส่อีกเลย ไม่เอา ต้องใส่ใจ ปลูกผักกินเองมันก็ต้องใส่ใจพวกเขาไง มันจะได้เขียวสดงดงามเขียว เขียวเขียวจริงๆเลยเห็นไหม ย้อนแสง พยายามดูแลให้ดีๆมันมีวิธีการดูแลเยอะแยะแป๊ะเป็นลมวิธีการปลูกวิธีการขยายวิธีการทำน้ำหมักนู่นนี่นี่นั่นวิธีการ ทำน้ำหมักไล่มาลงแมลง ต้องดูแลดีๆนะจ๊ะ ไปแล้ว หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ